สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนโหลดโปรและสอนเปิดโปรและสอนเช่าโปรนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ special redirect tk นะครับ จากนั้นกดดาเออจะมีชี้แจงต่างๆ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ จะมีชี้แจงและหน้าที่ สาม จะเป็นการชี้แจงการ support ต่างๆนะครับ จากนั้นก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์เลย พอเข้าสู่เว็บไซต์สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรก ให้เรา register ต่างๆ เพื่ออใช้ login และใช้เช่าโปรใช้โหลดโปรนะครับ เมื่อ register เสร็จแล้วกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วกด register เลยนะครับ เมื่อ register เสร็จแล้วจากนั้นให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับอ่ากรอกให้ถูกต้องแล้วก็เข้าสู่ระบบอย่างนี้นะครับ แล้วรอ delay สักครู่จะมีลิงก์ไปหน้าเอ่อหน้าหลักของมันนะครับ แล้วก็มันจะมีเช่าโปรใช่ไหมห้าสิบบาท เก้าสิบบาท สามร้อย point สามสิบ วัน อะไรพวกนี้แล้วเราไม่มีตังค์สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เออสำหรับโปรฟรีจะมีการไปแจกที่หน้าเพจ Facebook เอานะครับ เออสำหรับคนที่เพิ่งสมัครเข้ามาครั้งแรกก็ให้กดเติมเงิน จากนั้นก็ใส่เลขรหัสมั่วไป สิบสี่ หลักดูนะครับ เมื่อมั่ว สิบสี่ หลักแล้วเนี่ย